แม่สีตางนะคะแต่ ว่านี่คือการเดินทางของพระจันทร์ นะคะพระจันทร์จะพาเราไปที่ไหนเราก็จะไปที่นั่นค่ะเพราะว่ามันคือการเดินทางของพระจันทร์ ใช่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  มีงานนะ มีงานแล้วก็เดี๋ยวว่าจะต้อง ว่าจะไป ไปเป็นเด็กวัด เดินทางกับเจ้าคุณอาจารย์อีกสองสามวันเจ้าคุณอาจารย์เขา จะไปเยี่ยมโยมก่อนเข้าพรรษา แล้วเขาก็ชวนไปด้วยก็เลยว่าจะไปกับท่านสักหน่อย นะไปอุปถากพระ เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ ปลอดภัยทุกเส้นทางและการเดินทางนะคะอืม ปลอดภัยในทุกเส้นทาง หัวใจ เดินทางปลอดภัยจ้าขอบคุณคุณพี่แมวนะคะ ขอบคุณคุณ อืม ทุกคนตอนนี้มีทุเรียนกวนนะจ๊ะทุเรียนกวน ทุเรียนกวนฉ่ำๆบายแพรรี่ไพวันนะจ๊ะทุเรียนกวนฉ่ำๆสนใจก็ไปได้ที่บ้านฟ้าเด้อทุเรียนกวนเด้อ ทำแบบน่ากินมากเลยอ่ะ เด็กๆเขาทำกันช่างจะทำ มีแม่พงแม่พิมพ์ใส่แม่พิมพ์ ทำให้มันดูหน้าหน้าอีส งานบรรยายไม่น่าจะมีไลฟ์นะคะไม่น่าจะมี คนหักเห็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสานตอนหัวใจลูกหลานปิดตำนานรักเจ้าข้างเดียว พี่กระปายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลียใครใจดีเขาจอเขาใจให้หน่อยนะจ๊ะส่งของขวัญให้ได้นะคะส่งแมวเยี่ยมได้นะคะ เยี่ยมสุดๆแมวเยี่ยมเยี่ยมสุดๆสวัสดีค่ะเออเรียกป้าเต้นคนสวย ต้อยสวัสดีค่ะ ไม่ได้เที่ยวค่ะไปทำงานค่ะพี่ไปทำงานพรุ่งนี้มีงานบรรยาย ก็อาจารย์หมอเขารู้เขาเป็นคนที่ดูแลเคสคุณแม่ค่ะ แล้วก็เขาขอความอนุเคราะห์มา เชิญไปบรรยาย เราก็ด้วยความยินดีอย่างอย่างยิ่งและอย่างสูง นะคะก็ ไปให้เขานิดนึง ไปให้เขานิดนึงนะคะ เขาดูแล เขาดูแลคุณแม่ เจ้าของคำเดียว คุณพี่แอร์ไปดูรายละเอียดได้เลยในบ้านฟ้าได้เลยลงรายละเอียดไว้ให้ทั้งหมดแล้วค่ะน่าอีทมาก น่าอีทมากทำแบบน่าทานมาก อืม เห็นว่าจะมานะคะแต่ไม่รู้ว่าเวลาจะตรงกันหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านหลายวันเลยเนี่ยกลับบ้านอีกทีก็เกือบวันที่สิบแล้วอะ มีงานยาวเลยค่ะ ชีพจรลงขาก็นี่แหละบอกแล้วไง ไม่น่าหมดหน้าทุเรียนเลยปกติหน้าทุเรียนอ่ะจะไม่รับงานเลยนะคะอยู่บ้านอันนี้หมดหน้าทุเรียนปุ๊บก็เอางานเข้าพอดี เหมือนรู้ เหมือนรู้เหมือนแกล้งเอองานเข้าแล้วก็ต้องก็ต้องทำไปก็ต้องทำ ก็ต้องไปก็ต้องทำค่ะตามระเบียบไป
ใส่ไว้ Amp Amp โล
นะคะ สวัสดีเจ็ดร้อยสามสิบท่านเจ็ดร้อยสามสิบท่านค่ะสวัสดีจ้าเออ
ใส่ใหม่เลยเองแป๊บเดียว
เขาจะเข้าใจไปเออเด็กยังไม่เลิกเรียนนี่หว่านี่เพิ่งกี่โมงเนี่ย เด็กยังไม่เลิกเรียน
กำลังจะสี่โมง
ขอบคุณพี่อัญชลีนะคะขอบคุณพี่อัญชลีค่ะเออแมวเยี่ยมจริงๆแมวเยี่ยมจริงๆเยี่ยมสุดๆเยี่ยมจริงๆฝนเหมือนจะตกนะคะที่จันทบุรีเนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว ครึ้มมาอีกแล้ว เหมือนฝนจะตก ขอบคุณคุณพี่ปายค่ะขอบคุณคุณพี่ปายจ้า ขอบคุณพี่ปายนะคะเออเยี่ยมสุดๆส่งมาเลยค่ะให้มันเต็มหลอด เขาไม่อยากให้น้องว่างงาน มีก็ไปทำได้ค่ะมีก็ไปทำได้เพราะเรามีรถ ไปไหนก็ไปได้อะไปได้หมด ขอให้เขาแล้วแต่เขาจะจ้างอุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณของขวัญค่ะ แล้วแต่จะจ้างค่ะ ขอแค่จ้างอย่างเดียว ไปให้ได้หมดทั่วราชอาณาจักร <laughs> นะงานงานลาดงานหลวงงานฟรีบ้างงานงานจ้างบ้างนะ ถ้าจ้างซะทุกงานก็ จะอยู่ไม่ได้นะเออจ้างบ้างฟรีบ้าง ถึงจะอยู่ได้นะคะตามตามสเต็ป เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แย่แต่ค่ะพี่ไข่มุกขอบคุณค่ะคุณพี่หญิงขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญจาก เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะเออขอบคุณสำหรับของขวัญ จาก เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ อ่าวันนี้จะเข้ากทมค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานบยนะคะ ข้าพามันแห้งลาย มีงานบย ไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เชิญ เชิญก็ไปไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามีงานบรรยายค่ะ งานบรรยายเขารับไว้นานแล้ว ตกลงไว้นานแล้วงานบรรยายสองวันสองสาม ต้นเดือน ก็ดีนะฮะไปได้ไปพูดไปคุยเจอน้องๆนักศึกษาเราก็ได้ไปแชร์ประสบการณ์แชร์อะไรวันนี้ที่ไปพูดก็ไปพูดเรื่องนักศึกษาที่นักศึกษาปีหนึ่งค่ะ นักศึกษาปีหนึ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามหาลัยใหม่ๆก็ มูฟจากความเป็นเด็กมัธยมมาเป็นเด็กมหาลัย การจัดการเรื่องความรู้สึกเรื่องอะไรมันก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันเหมือนเด็กเขากำลังจะก้าวออกจาก safe zone ใช่ไหมล่ะเด็กวัยมัธยมมันยังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่ครอบครัวพอเริ่มวัยมหาลัยแล้วบางคนก็ย้ายจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต้องแบบ มันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องแบบ ปรับอะไรหลายๆอย่างนะมันต้องปรับอะไรหลายๆอย่างการเป็นอยู่เอ่ยอะไรเอ่ยอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดใช่ไหมมาเจอเพื่อนใหม่สถานที่ใหม่ผู้คนใหม่ๆ นะเราก็มา sharing ข้อมูล sharing แง่คิดให้กับเด็กๆนะแล้วก็บอกว่าอย่างตัวดิฉันเองอ่ะดิฉันก็ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางตั้งแต่อายุสิบสาม ใช่ไหมล่ะไปอยู่เรียนที่สุโขทัยอ่ะแต่วัดทุ่งเอ่อที่วัดที่ทุ่งเสลี่ยมอ่ะ เป็นเณรไปหัวเดียวกระเทียมลีบเลยไม่มีใครไม่รู้จักใครไม่มีเพื่อน ไปหาเพื่อนเอาข้างหน้า ไปหาเพื่อนเอาข้างหน้าไปเรียนรู้เอาข้างหน้าต้องมีความอดทนมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว นะคนจะประสบความสำเร็จอ่ะแต่ก็นั่นแหละการเข้าการก้าวข้ามความกลัวมันก็เป็นฉากหนึ่งของชีวิต มนุษย์ทุกคนมันจะต้องก้าวข้ามความกลัวไปให้ได้ นะถ้าเราแบบติดกับดักกับความกลัวอย่างเงี้ย ไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าไปที่ไหนไม่กล้าเจอผู้คน ไม่กล้าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่กล้าเอาตัวเองออกมาจากมาจากจุดที่ตัวเองรู้สึกว่า เป็นแบบเป็น safe zone เนี่ย บางทีมันก็เหมือนเป็นการตัดโอกาสให้กับตัวเองที่จะได้เจอสิ่งใหม่ๆได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ ฉะนั้นมันก็นั่นแหละมันก็คือประสบการณ์เราอยากมีประสบการณ์เราอยากมีประสบการณ์ชีวิตเราก็ต้อง เราก็ต้องกล้าที่จะออกเดินทาง เราต้องกล้าที่จะออกเดินทางนะคะวันนี้ก็ให้แง่คิดน้องๆไปแล้วก็ต้องกล้า นะคะ แล้วก็ นั่นแหละ อืม ใช่ไหมคะอืมก็ให้กำลังใจเด็กกันนะ เออ มาอยู่วัยมหาลัยปีหนึ่งก็จะแบบบ้องแบ้วนิดนึงนะเด็กปีหนึ่งก็น่ารักมีความน่ารักมีความสดใสเพราะว่ายังยังแปลกที่ยังแปลกที่แปลกคนอยู่ แต่เดี๋ยวพอเริ่มปีสามปีสี่แล้วเริ่มเป็นรุ่นพี่ก็จะมีความกากันนิดนึง ความสดใสมันก็จะหายไป แต่มันก็ไม่ง่ายนะทุกคนสี่ปีในรั้วมหาลัยอ่ะสี่ปีในรั้วมหาลัย มันก็ต้องเจออะไรหลายๆอย่างถ้าใฝ่ดีรักดีก็จะผ่านมันไปได้เราก็จะผ่านไปได้เราก็จะประสบความสำเร็จ ในการเรียนในการอะไรใดๆแต่ถ้าไม่ใฝ่ดี คบเพื่อนก็คบเพื่อนไม่ดีนะคบเพื่อนไม่ดีทำตัวไม่ดีสี่ปีก็ไม่จบนะ เออบางคนก็ไปไม่ถึงปลายทางก็มีนักศึกษานิสิตนักศึกษาหลายคนก็ ไปไม่ถึงปลายทางนะเสเพซะก่อนมันก็มี เนี่ยเราก็ต้องให้แง่คิด ให้แง่คิดกับเด็กๆให้มีความมุ่งมั่นให้มีความมุ่งมั่นแล้วก็ จัดระดับความสำคัญ จัดลำดับความสำคัญของการใช้ชีวิตให้มันถูก วัยเรียนอะไรที่สำคัญที่สุด วัยเรียนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเรียนหน้าที่อย่างเดียวที่เราต้องทำตอนนี้คือเรียนเรื่องอื่นเป็นเรื่องเรื่องรองทั้งหมดเลยเรื่องความรักเรื่องอะไรใดๆมันเป็นเรื่อง ยังเป็นเรื่องที่ต้องอยู่ในระดับรองๆเลยมันไม่ควรเป็นเป้าหมายหลักของชีวิต นะแต่ไม่ได้หมายความว่ามีคู่ไม่ได้อะไรไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่ จะต้องไม่เอาเรื่อง คู่ ไม่เอาเรื่องคู่เรื่องแฟนหรือเรื่องอื่นมามีความสำคัญเหนือเรื่องเรียน เออดิฉันก็จะบอกแนะนำให้น้องๆใช่ไหมอย่างอย่างดิฉันเนี่ยเราอยู่ในวัยทำงานแล้วเราก็จะไม่เอาเรื่องอื่นให้มาอยู่เหนือเรื่องการทำงานไม่ได้ ไม่ได้เลยเรื่องอื่นจะต้องเป็นเรื่องรองเรื่องที่สำคัญที่สุดกับชีวิตเราตอนนี้คือเรื่องงาน เราต้องเราต้องเราต้อง แน่วแน่ เราต้องแน่วแน่เราต้องมั่นคงกับงานที่ กับงานที่เราทำเพราะว่างานเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรามีอยู่มีกิน มีเงินใช่ไหมฮะเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องรอง เรื่องอื่นมันเป็นเรื่องรองเรื่องความชอบ passion เรื่องเรื่องอะไรอ่ะ อยากจะสนุกเอออยากจะอะไรใดๆมันเป็นเรื่องรอง นะแต่เรื่องที่สำคัญคือต้องรับผิดชอบเรื่องงานให้ดีแล้วเรื่องอื่นก็ค่อยว่ากัน พอทำงานแล้วมีเงินแล้วอยากจะเอาเงินไปทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์อันนั้นไม่มีปัญหาแล้วแต่ใดๆก็คือต้องให้ความสำคัญ กับเรื่องงานให้เต็มที่ก่อน นะคะแล้วเรียกว่ามีจุดยืน ชัดเจนในเป้าหมายชัดเจนในเป้าหมายแล้วก็รู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองในแต่ละช่วง ในแต่ละช่วงวัย ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จค่ะ นะแล้วก็ ดิฉันก็บอกเด็กๆว่าไม่ไม่มีคำว่าฟุกนะ ชีวิตไม่มีคำว่าฟุกค่ะไม่ชีวิตไม่มีคำว่าฟุกไม่มีคำว่าบังเอิญก็ไม่มี ไม่มีทุกอย่างเป็นเหตุเป็นปัจจัยกัน ทุกอย่างเกื้อกูลกันเป็นเหตุเป็นปัจจัยกัน อยากมีผลแบบไหนก็ต้องสร้างเหตุแบบนั้น อยากให้ชีวิตดีก็ต้องสร้างเหตุปัจจัยให้มันดี นะ สร้างเหตุปัจจัยให้มันดี ปูทางไปให้มันดีอะนะปูทางไปให้มันดีถ้าปูทางไม่ดีปลายทางมันก็ไม่ดี นะอยากให้ปลายทางมันดี หาอยากให้ปลายทางมันดีมันสวยงามให้มันถึงฝั่งถึงฝันก็ต้องค่อยๆปูทางไป ให้มันดีสม่ำเสมอมีความสม่ำเสมอ แล้วก็ทำไปแล้วมันก็จะดี สวัสดีค่ะคุณพาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยทุกผู้ทุกคนขอจอขอใจให้ด้วยนะจ๊ะตอนนี้หกหมื่นใจ ก็เดินทางไปด้วยก็ขออนุญาตแบบพูดคุยไปด้วยนะจ๊ะกับทุกคนเลย เออ นะคะ จริงค่ะงานทำให้ชีวิตมั่นคงถูกต้อง ถูกต้องแล้วโดยเฉพาะต้องเป็นงานที่มันสุจริตด้วยนะ เป็นงานที่สุจริตงานที่มีเกียรติไม่ได้ว่าเป็นอะไร นะคะไม่เกี่ยวงานที่มีเกียรติก็คือการงานที่มันสุจริต ที่เราเป็นหลักอยู่ในหลักสัมมาอาชีวะ นะคะเนี่ยเรียกว่าการงานมีเกียรติทำอะไรก็ได้เป็นแม่ค้าก็มีเกียรติทุกวันนี้อาชีพดิฉันก็คือแม่ค้า การขายของโดยสุดหลักสุจริต ไม่เอาเปรียบไม่คดโกงลูกค้าขายของดีมีคุณภาพลูกค้าพึงพอใจซื้อไปแล้วสินค้าตรงปก มีการรับผิดชอบดูแล ก็ถือว่าใช้ได้ แค่นั้นพอจบ ฝนตกค่ะฝนตก ฝนตกค่ะ ก็ค่อยๆไปตาค่อยๆขับไป ไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้รีบอยู่แล้ว กดใจให้แล้วค่ะอยู่บ้านไม่ตกนะขับรถออกมาทีไรตกตลอดเมื่อกี้อยู่บ้านยังแค่คึ้มๆเลยค่ะทุกคนพอออกมาเอาแล้วตกแล้ว
ขอแค่ปักหมุดเดินทาง
อืมปักหมุดปุ๊บฝนตกปั๊บปักหมุดปั๊บฝนตกปุ๊บ
ตกตลอด
เออ แต่ไม่ไม่วอรี่ค่ะเพราะว่าเราไปของเราเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมีความสุข ไปเรื่อยๆทำงานหาเงินก่อนค่ะจะได้มีตังค์จ่ายค่ารถ <coughs> อืม สวัสดีนะคะเข้าจอเข้าใจได้เลยไป ช่วยกัน ใครใจดีก็ส่งของขวัญให้ได้จะกราบขอบพระคุณอย่างสูง สามารถส่งแมวที่มันกดเยี่ยมเยี่ยมเงี้ยได้นะคะเออไปไหนก็ชุ่มฉ่ำเป็นคนเลิกเย็นนะทุกคนดิฉันน่ะทำอะไรไม่ว่าจะแบบทำบุญวันเกิดอ่ะลงเสาเข็มบ้านฝนจะต้องตกตลอดถ้าไม่ตกวันทำก็ตกวันก่อนทำเป็นคนที่ทำอะไรเลิกเย็นตลอด <laughs> จริง จริงวันเกิดอาจจะจัดงานจะตักบาตรเอ้าฝนเท อาจจะลงเสาเข็มบ้านเอาฝนตก แต่ไม่ตกหนักนะตกแบบปล่อยๆแบบเหมือนเทวดามาชโลมน้ำมนต์ให้อะไรประมาณนี้ชุ่มฉ่ำ ขอบคุณนะคะขอบคุณเอ่อ ขอบคุณแมวเยี่ยมสุดๆ <coughs> อืม น้ำมันมีป่ะน้ำมันเหลือเท่าไหร่
เออสองร้อยโลค่อยไป
ลองโหลดเดี๋ยวไปเติมแบบปั๊ม การจะซื้อน้ำซื้ออะไรกิน
เติมน้ำมันจัด
รู้สึกแบบ กดไหลย้อน สวัสดีค่ะคุณพ่อใหญ่โอ้ยไม่กล้าอ่านเลยอะไม่กล้าอ่านต่อเลย <coughs> เรียกพ่อใหญ่เฉยๆแล้วกัน มางานบรรยายที่กทมค่ะ งานเขาพรุ่งนี้ประมาณสิบประมาณเที่ยงเที่ยง อย่าเชื่อมั่นในโชคชะตาเยอะไม่มีคำว่าโชคชะตาค่ะชีวิตไม่มีคำว่าโชคชะตาค่ะ ชีวิตไม่มีคำว่าโชคไม่มีคำว่าชะตาค่ะ ไม่มีทั้งโชคแล้วก็ไม่มีทั้งชะตาชีวิตคือชีวิตเลยชีวิตเป็นของเปล่าๆอยู่ที่คนที่เป็นเจ้าของชีวิตว่าจะ ชีวิตมันเหมือนอะไรอ่ะมันเหมือนกงล้ออ่ะชีวิตมันเหมือนกงล้อกงล้อมันหมุนเองไม่ได้คนที่คนที่หมุนกงล้อคือใคร คนบังคับเกวียนชีวิตก็เหมือนกันใครบังคับกงล้อกงล้อมันก็หมุนไปตามอย่างนั้นชีวิตก็เหมือนกัน ชีวิตเป็นของเฉยๆไม่มีดวงไม่มีชะตาไม่มีไม่มีหาเหวอะไรทั้งนั้นค่ะชีวิตเป็นของเปล่าๆเลยดีเลวคนที่เป็นเจ้าของชีวิตเป็นคนกำหนด ไม่มีอะไรกำหนดให้ไม่มีอะไรบันดาลให้ถ้าเป็นคนพุทธนะวัดกันแค่นี้เลยถ้าไม่เชื่อหลักนี้ก็ไม่ใช่หลักพุทธ คนพุทธเชื่อกันตรงแค่นี้เลยวัดแค่นี้เลยว่าเป็นพุทธไม่พุทธวัดแค่นี้เลยว่ามองหลักชีวิตยังไง นะกัมมังสัตเตวิภัชติกรรมต่างหากที่จำแนกสัตว์ กัมมังสัตเตวิภัชติการกระทำและพฤติกรรมนั่นแหละที่จำแนกสัตว์ ให้มันแตกต่างกันไป เป็นคนดีเป็นคนเลว เป็นคนสำเร็จเป็นคนไม่สำเร็จเป็นคนขี้เกียจเป็นคนขยันเป็นคนใฝ่ดีเป็นคนใฝ่ต่ำ อะไรกำหนด อะไรกำหนดการกระทำเป็นสิ่งกำหนด ไม่มีอันอื่นกำหนด ไม่มีไม่มีอะไรกำหนดสักอย่างหรอก หิวข้าวไม่เอามือตักข้าวเข้าปากไม่แดกข้าวเองก็ไม่มีใครช่วยให้อิ่มได้ ยกเว้นว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงมึงก็แดกทางสายยางไปอันนั้นก็มีพยาบาลช่วย แต่ถ้ามึงมีสองมือสองตีนหิวข้าวมึงไม่แดกข้าวมึงไม่ตักข้าวเข้าปากมึงไม่หยิบช้อน มึงไม่ตักข้าวเข้าปากไม่มีใครตักให้มึงได้ค่ะอันนี้ทางออกตรงไปตรงไปตรงไป
เอาไม่เข้านี่เหรอ
ยังไม่ยังไม่เข้ายังไม่เข้า อ่าถูกต้องหรือเปล่า ปวดขี้อย่างเงี้ยมึงปวดขี้อย่างเงี้ยมึงมีขามึงไม่เดินเข้าห้องน้ำใครจะอุ้มมึงไปล่ะยกเว้นว่าเป็นผู้ป่วย ยกเว้นว่าเป็นผู้ป่วยทุพพลภาพเดินเองไม่ได้ต้องให้ลูกหลานหรือว่าพยาบาลช่วยอุ้มไป แต่ถ้ามีมือมีขาบอกปวดขี้ฉันปวดขี้เหลือเกินช่วยฉันไปปลดทุกข์หน่อยไม่มีใครเอามึงไปปลดทุกข์หรอกมึงต้องเดินไปเอง ห้องน้ำอยู่ตรงไหนก็เดินไปสิคะ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เห็นได้ง่ายที่สุดเลยพูดเอาให้เห็นได้ง่ายที่สุดเข้าใจได้ง่ายที่สุดเลยค่ะชีวิตเราเราคือผู้กำหนด ชีวิตอยู่โดยตัวของมันมันใช้โดยตัวมันเองไม่ได้ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ร่างกายมันเป็นบ่าวของจิตใจความคิดเรานั่นแหละเป็นตัวบังคับบัญชาเป็นตัววงการให้เราทำนู่นทำนี่สิ่งที่เราอบรมบ่มเพาะในความรู้สึกนึกคิด ใช่ไหมคะคิดบ่อยๆคิดย้ำๆมันก็กลายเป็นอุปนิสัย มันก็กลายเป็นอุปนิสัยเป็นใจคอของเราเป็นจริตในตัวเราแต่ทุกอย่างมันมาจากความความรู้สึกนึกคิดนั่นแหละที่เราอบรมบ่มเพาะมันเรื่อยๆตั้งแต่เราเป็นเด็กไร้เดียงสาไปจนถึงแก่ชราจะเข้าโลงนั่นแหละเราอบรมบ่มบ่มเพาะความรู้สึกนึกคิดยังไงชีวิตเราเป็นแบบนั้นเลย เนี่ยเขาเรียกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวก็เพราะแบบนี้แหละ ความคิดเรามันเป็นตัวชักนำจิตเตนะนิยติโลโกสัตว์โลกย่อมหมุนไปตามความคิดของตนเอง อืมนะนะ คิดแบบไหนมันก็ทำแบบนั้นแหละ คิดดีมันก็ชักจูงไปให้เราทำสิ่งดีๆคิดไม่ดีมันก็ชักจูงให้เราทำไปทำในสิ่งที่ไม่ดี เข้าใจไหม เออ ฉะนั้นก็สำหรับดิฉันนะดิฉันเชื่อแบบนี้ดิฉันไม่เชื่อเรื่องอื่น ดิฉันไม่เอาตัวเองไปเป็นทาสอะไรทั้งนั้น นะคะพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราดิฉันไม่มีที่พึ่งอื่นดิฉันไม่ยอมให้ชีวิตดิฉันไปอยู่ใต้อะไรวงการทั้งนั้น นะคะดวงชะตาหาเหวอะไรไปไกลๆเลยไม่สนใจไม่ต้องมาบอกค่ะว่าจะดวงนี้ปีนี้ดีปีนี้ปีชงปีนี้ปีนี้เลขนู้นเลขนี้ปีนี้เลขสิบสี่ ปีนี้เออช่างแม่มึงเถอะอันนั้นเรื่องของมึงไปคุยกับมึงไปคุยกับคนที่เชื่อแล้วกัน คนที่ธาตุเดียวกันความคิดเดียวกันก็ไปคุยแบบเดียวกันแต่ไม่ต้องมาคุยกับดิฉันเพราะว่าดิฉันไม่เชื่อ เพราะว่าดิฉันไม่เชื่อ <laughs> ดิฉันไม่เชื่ออะใครทุกคนความเชื่อมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลทุกคนมีสิทธิ์เขาทุกคนอันนี้ไม่ได้พูดถึงไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะเพราะว่าคนอื่นเขามีสิทธิ์เชื่อได้ เราทุกคนมีเสรีภาพพอๆกันในการจะเชื่อในการจะนับถืออะไรเป็นเสรีภาพที่ใครก็ไม่สามารถมาบังคับ มาบังคับข่มเหงความรู้สึกเราให้เชื่อหรือไม่เชื่ออะไรได้แต่อันนี้พูดถึงตัวเองคนเดียวเท่านั้น เป็นความคิดของตัวเองคนเดียวเท่านั้นคนอื่นจะอย่างไรก็สุดแล้วแต่ นะแต่ถ้าถามดิฉันดิฉันก็ตอบแบบนี้เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกนึกคิดของดิฉันเองดิฉันก็ไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลค่ะไม่มีใครเป็นศูนย์กลางจักรวาลไม่มีใครเป็นศูนย์กลางของความถูกต้องมันเป็นแค่ความเห็นความเห็นหนึ่งเท่านั้น ความเห็นของดิฉันก็เป็นแค่ความเห็นความเห็นหนึ่งเท่านั้น ซึ่งบนโลกใบนี้มีร้อยความเห็นพันความเห็นจะเชื่ออะไรจะปฏิบัติตามอะไรก็ขอให้ใคร่ครวญและพิจารณาให้ดีถ้าเชื่อแล้วคิดว่าเอ้ยฉันเชื่อแล้วชีวิตฉันดีจริงนะฉันรู้สึกสบายใจจริงๆแล้วชีวิตฉันไม่มีความทุกข์เลยฉันเชื่อแบบนี้ฉันทำแบบนี้ฉันเดินไปตามทางแบบนี้แล้วชีวิตฉันประสบความสำเร็จ อย่างดีเยี่ยมเชื่อไปเลยไม่มีใครบังคับเราได้ ฉะนั้น โดยที่สุดท้ายแล้วก็นั่นแหละ ชีวิตก็เป็นของเรา จะยึดถือความเชื่ออะไรก็ คิดพินิจพิจารณาให้ดี เออว่าเราเชื่อแล้วเรายึดถือแบบนี้แล้วสุดท้ายแล้วความเชื่อแบบนี้มันนำเราไปสู่อะไร มันนำเราไปสู่อะไรสู่สิ่งที่เรียกว่าอะไรอืม ถ้าเชื่อแล้วมันทำโอ้มันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบมีแต่เรื่องทุกข์ใจยึดถืออะไรแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นทุกข์ไม่รู้สึกสบายใจเลยยึดถือความเชื่อนี้แล้วก็คิดมากวิตกมาก ต้องเสียเงินเสียทองไปทำอันนู้นอันนี้ก็อย่าไปยึดอย่าไปถือ ก็อย่าไปยึดอย่าไปถือเออ ก็อย่าไปยึดอย่าไปถือถ้ายึดถือแล้วทำให้ตัวเองมีแต่ความทุกข์อ่ะ ไม่ไม่ไม่ควรยึดถือ แต่ถ้าความเชื่ออะไรที่เรายึดถือแล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้เราแบบปลดเปลื้องตัวเองจากความทุกข์ได้รู้สึกว่ามันเยียวยาจิตใจเราทำให้เราไม่หดหู่เศร้าหมองมีกำลังใจยึดถือเชื่อแล้วมีมีความเข้มแข็งมีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตหันกลับมา สู่หลักของการพึ่งตัวเองมากขึ้นมากขึ้นก็แสดงว่าใช้ได้ความเชื่อนั้นก็ใช้ได้ยึดได้เพราะยึดถือแล้วทำให้เรากลายเป็นคนเข้มแข็งทำให้เราเป็นคนมีจิตใจที่แช่มชื่นเบิกบาน ก็ยึดได้เชื่อได้หลักมันมีแค่นี้เองค่ะไม่ต้องอะไรเยอะ ไม่ต้องอะไรเยอะนะคะอืมนั่นแหละ นะเห็นไหมอยู่บนรถยังพูดได้เลยเนี่ย <laughs> อยู่บนรถก็ยังพูดได้เทศได้เออ ไม่ต้องห่มเหลืองห่มหลางหรอก นี่ ห่มแบบนี้แหละโอ้ มีคนโทรมา อืม ใครโทรมาไม่รู้ทุกคน
ครับ ยังยังดีนะ
เออก็นักพูดใช่ทุกคน ก็พูดก็ให้กำลังใจง่าย
แล้ว ยังยังยัง
ให้กำลังใจให้ทุกคนพูดเพื่อเป็นการให้กำลังใจ ฝนหยุดแล้วค่ะฝนหยุดแล้ว ตกจนหยุดแล้วเนี่ย ตกจนหยุดแล้วไปปลอยนิดๆเมื่อกี้ตอนออกมาตรงโซนนู้นนะตกหนักอยู่ครับตอนนี้ก็แบบ อันนี้แหละ ไม่ได้ไปเที่ยวค่ะมางานพรุ่งนี้มีบรรยายที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เกี่ยวกับการเกี่ยวกับเรื่องผู้คนป่วยนั่นแหละให้กำลังใจวิธีการดูแลตัวเอง ปรับจูนความรู้สึกตัวเองของคนป่วยของอะไรแบบนี้ อืม แล้วก็มาก็เพราะว่าอาจารย์หมอที่เขาเชิญน่ะเขาที่เขาขอความอนุเคราะห์มาเขาเป็นหมอที่ที่รับเคสคุณแม่ดูแลคุณแม่แล้วก็น้ำใจแล้วก็ แล้วก็มาให้เขาเราก็ต้องมาให้เขานิดหนึ่งน้ำใจ เพราะว่าเขาดูแลแม่เราดี ดูแลแม่รับเคสแม่ ไปเรื่อยๆค่ะไม่ได้ไม่ได้วอรี่เพราะว่าดิฉันเป็นคนจะแบบนี้แหละ คือถ้างานพรุ่งนี้ดิฉันเดินทางวันนี้ คือถ้าสมมติว่างานงานวันพรุ่งนี้ใช่ไหมเราก็ต้องถ้าเราไม่ได้ติดอะไรจริงๆเราก็ควรเผื่อเวลาการเดินทางไว้หนึ่งวัน เดินทางไปถึงแล้วเราก็จะได้นอนได้พักผ่อนให้มันเต็มที่ เข้าใจไหมคะเออเวลาทำงานมันก็จะได้แบบ ไม่เหนื่อยมาก ไม่เหนื่อยมากไม่อะไรมาก ไม่งั้นก็ไม่ไหว ถ้าเดินทาง เดินทางเลยทำงานเลยมันเหนื่อยเกินไป มันเหนื่อยเกินไปอะไรที่มันตึงเกินไปไม่ดีนะคะ อะไรที่มันตึงเกินไปก็ไม่ดีย่อหย่อนจนไม่มีวินัยเลยก็ประสบความสำเร็จไม่ได้ ชีวิตมันต้องเหมือนพินสามสายอ่ะ ชีวิตคนเรามันต้องเหมือนพินสามสายนะคะถ้ามันหย่อนเกินจนแบบเป็นคนที่แบบไม่มีระเบียบวินัยกับตัวเองเลย ไม่มีวินัยเช่นไม่มีวินัยในการทำงานไม่มีความสม่ำเสมอทำอะไรก็ไม่เอาจริงเอาจัง ทำป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บแล้วก็ล้มเลิก นะไปครึ่งครึ่งกลางๆอันนี้เรียกว่าหย่อนเกินไป หย่อนเกินไปก็ไม่ดีคนที่ใช้ชีวิตหย่อนหย่อนเกินไปสุดท้ายก็ ชีวิตก็จะไม่ประสบความสำเร็จเลยไม่ว่าทำอะไรตึงเกินไปตึงก็คือแบบ เป๊ะทุกอย่างต้องเป๊ะทุกอย่างต้องแบบดีพร้อมไปหมดเลย ต้องเป๊ะต้องออกมาต้องเป๊ะทุกระเบียบนิ้ว ตึงเกินไปเหมือนทำงานก็ทำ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  หามรุ่งหามค่ำไม่มีเวลาจะพักจะผ่อน อันนี้ก็ตึงเกินไปจะไม่มีเวลาจะหลับจะนอน เรียกว่าตึงเกินไปก็ไม่ดีตึงเกินไปก็ สุดท้ายมันก็ ชีวิตมันก็พังก่อนน่ะ ชีวิตมันก่อนก่อนจะถึงความสำเร็จชีวิตมันก็แหลกลานไปแล้วพังไปแล้ว ใช่ไหมมันก็แบบ ต้องแบบถ้าเป็นพิณสามสายก็ต้องแบบพอดีพอดี พอดีพอดีก็มีวินัยกับตัวเองมีวินัยวินัยที่หมายถึงความสม่ำเสมอนะคะ ทำเรื่อยทำได้มากได้น้อยก็ทำเช่นไอ้ไอ้คำว่ามีวินัยมันไม่ได้หมายถึงว่าเราต้อง เป๊ะเป๊ะเป๊ะก็คือแบบแบบนี้แบบนี้ทุกวันทุกวันไม่ใช่นะคะความสม่ำเสมอไม่ได้แปลว่าต้องเหมือนกันทุกวันทำทุกอย่างแบบตึงเป๊ะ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 เหมือนกันทุกวันเรียกว่าวินัยไม่ใช่นะคะวินัยจริงๆคือความสม่ำเสมอความสม่ำเสมอคือการทำต่อเนื่องไม่ว่ามากหรือน้อยก็คือทำเช่น การออกกำลังกายอย่างเงี้ย การออกกำลังกายใช่ไหม เราก็ดูแลตัวเองแหละควบคุมไปอ่ะถ้าสมมติว่าวันนี้เรากินน้อยเรารู้สึกว่าวันนี้เหนื่อยนะไม่ไหวแล้วไม่มีแรงแล้วอยากพักผ่อนอยากนอนเราก็ทานให้น้อยลงแล้วเราก็ไม่ต้องออกกำลังกายเราก็พักผ่อน อันนี้ก็เรียกว่ามีวินัยหรือวันนี้เหนื่อยมากทำงานเหนื่อยมากปกติออกกำลังกายได้ชั่วโมงนึงวันนี้ครึ่งชั่วโมงแต่ทุกวันมากน้อยทำไปทุกวันอันนี้เรียกว่าวินัยคือความสม่ำเสมอเก็บเงินเหมือนกันปกติจะเก็บเงินอ่ะเดือนนึงไม่รู้ว่าพัน